สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่านจำกัด มีชื่อย่อว่าสสคนได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 12 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2550 ทะเบียนเลขที่ นน 52004/01 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพหรือการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งถึงแก่ความตายโดยไม่ได้ประสงค์จะหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกันซึ่งการตายนี้รวมถึงการสาบสูญตามคำสั่งศาล สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่านจำกัด ได้ดำเนินภารกิจมาเป็นเวลา 17 ปีบัญชี คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 15 ปี 2567 ถึง 2568 ได้มุ่งมั่นในการดำเนินงานเพื่อสร้างองค์กรแห่งนี้ให้เป็นองค์กรของการสร้างสวัสดิการให้แก่สมาชิกซึ่งเป็นการร่วมอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกที่เสียชีวิต ตอนมีชีวิตเราช่วยเขาตอนเสียชีวิตเขาช่วยเราเสมือนหนึ่งเป็นการออมทรัพย์เพื่อคนที่ตนรักและเป็นห่วง ดังคำที่กล่าวว่า ยามมีชีวิตทำและคิดเพื่อคนรักยามต้องพักจากไปคนรักมั่นคงและคิดถึง สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่านจำกัด ประจำปี 2567 ณ วันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 มีจำนวนสมาชิกสามัญ 5,226 คน สมาชิกสมทบ 1,547 คน รวมสมาชิกทั้งสิ้น 6,773 คน สมาชิกยกยอดมาจากปี 2566 จำนวน 6,673 คน ประกอบด้วยสมาชิกสามัญ 5,082 คน สมาชิกสมทบ 1,591 คน รวมสมาชิก 6,673 คน สมาชิกเข้าใหม่ประกอบด้วยสมาชิกสามัญ 212 คน สมาชิกสมทบ 48 คน รวมเป็น 260 คน สมาชิกลาออกประกอบด้วยสมาชิกสามัญ 16 คน สมาชิกสมทบ 1 คน รวมเป็น 17 คน สมาชิกพ้นสภาพให้ออกประกอบด้วยสมาชิกสามัญ 10 คน สมาชิกสมทบ 3 คน รวมเป็น 13 คน สมาชิกอุทธรณ์คืนสภาพประกอบด้วยสมาชิกสามัญ 1 คน รวมเป็น 1 คน สมาชิกถึงแก่ความตายประกอบด้วย สมาชิกสามัญ 43 คน สมาชิกสมทบ 88 คน รวมเป็น 131 คน รายงานการจ่ายเงินสงเคราะห์ศพสมาชิกที่ถึงแก่ความตายประจำปี 2567 การจ่ายเงินสงเคราะห์งวดที่ 1 จำนวน 6,550,000 บาท หักค่าดำเนินการร้อยละ 5 คิดเป็น 327,500 บาท การจ่ายเงินสงเคราะห์งวดที่ 2 จำนวน 20,373,660 บาท ค่าดำเนินการร้อยละ 5 คิดเป็น 1,018,650 บาท รวมรับค่าดำเนินการร้อยละ 5 เป็นจำนวนเงิน 1,346,150 บาท การเปรียบเทียบสมาชิกถึงแก่ความตายตั้งแต่ปีบัญชี 2565 ถึง 2567 ประเภทสมาชิก 3 ปีย้อนหลัง ปี 2565 ประกอบด้วยสมาชิกประเภทสามัญ 35 ราย สมาชิกประเภทสมทบ 108 ราย รวมเป็น 143 ราย ปี 2566 ประกอบด้วยสมาชิกประเภทสามัญ 45 ราย สมาชิกประเภทสมทบ 97 ราย รวมเป็น 142 ราย ปี 2567 ประกอบด้วยสมาชิกประเภทสามัญ 43 ราย สมาชิกประเภทสมทบ 88 ราย รวมเป็น 131 ราย สมาชิกที่ถึงแก่ความตาย พ.ศ. 2567 แยกตามสาเหตุที่ถึงแก่ความตายได้แก่ โรคมะเร็ง 21 ราย โรคปอด 21 ราย โรคชรา 18 ราย โรคสมอง 12 ราย โรคไต 7 ราย โรคความดันโลหิต 7 ราย ติดเชื้อในกระแสเลือด 6 ราย โรคหัวใจ 5 ราย และสาเหตุอื่นๆ 34 ราย รวมทั้งสิ้น 131 ราย สมาชิกที่ถึงแก่ความตาย พุทธศักราช 2567 แยกตามอำเภอได้แก่ อำเภอเมืองน่าน 44 ราย อำเภอเวียงสา 19 ราย อำเภอท่าวังผา 18 ราย อำเภอภูเพียง 13 ราย อำเภอปัว 12 ราย อำเภอนาน้อย 10 ราย อำเภอทุ่งช้าง 5 ราย อำเภอเชียงกลาง 3 ราย อำเภอนาหมื่น 3 ราย อำเภอบ้านหลวง 2 ราย และอำเภอสันติสุข 2 ราย รวมทั้งสิ้น 131 ราย การจ่ายเงินสงเคราะห์สมาชิกที่ถึงแก่ความตายตั้งแต่ปีบัญชี 2550 ถึง 2567 ในปี 2567 จ่ายเงินสงเคราะห์ศพทั้งสิ้น 26,923,660 บาท หักค่าใช้จ่ายตามข้อบังคับร้อยละ 5 คิดเป็น 1,346,150 บาท และการจ่ายเงินสงเคราะห์สมาชิกที่ถึงแก่ความตายตั้งแต่ปีบัญชี 2550 ถึง 2567 มีจำนวนเงินสงเคราะห์ศพทั้งสิ้น 459,913,148 บาท หักค่าใช้จ่ายตามข้อบังคับร้อยละ 5 คิดเป็น 25,174,419 บาท รายงานผลการดำเนินงานสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่านจำกัดปี 2567 ด้านสินทรัพย์มียอดเงินคงเหลือณวันที่ 31 ธันวาคม 2567 จำนวน 20,823,149 บาท 1 สตางค์ ด้านหนี้สินมียอดเงินคงเหลือณวันที่ 31 ธันวาคม 2567 จำนวน 4,914,801 บาท 31 สตางค์ ด้านทุน มียอดเงินคงเหลือณวันที่ 31 ธันวาคม 2567 จำนวน 15,908,347 บาท 70 สตางค์ ด้านรายได้มีรายได้ในปี 2567 จำนวน 1,983,279 บาท 50 สตางค์ ด้านค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายในปี 2567 จำนวน 1,748,142 บาท 23 สตางค์ สรุปรายได้ค่าใช้จ่ายประจำปี 2567 1. รายได้จำนวน 1,983,279 บาท 50 สตางค์ 2. ค่าใช้จ่ายจำนวน 1,748,142 บาท 23 สตางค์ รายได้สูงกว่าค่าใช้จ่ายจำนวน 235,137 บาท 27 สตางค์ รายได้สูงกว่าค่าใช้จ่ายสะสมตั้งแต่พ.ศ. 2551 ถึงปัจจุบัน รวมทุนสะสมทั้งสิ้น 15,908,347 บาท 70 สตางค์ ประมวลภาพกิจกรรมในรอบปี สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่านจำกัด ประชุมประจำเดือนคณะกรรมการ ออกหน่วยพบปะสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดน่านจำกัด ศึกษาดูงาน ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567